กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีปริมาณขยะมูลฝอยเกิดขึ้นต่อวันมากที่สุดของประเทศไทย นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จึงให้ความสำคัญกับการจัดการมูลฝอยเป็นอย่างมาก รวมไปถึงปัญหาขยะตกค้างในชุมชน ที่ก่อให้เกิดมลพิษจากขยะมูลฝอย เป็นแหล่งพาหะนำโรค ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นเหตุรำคาญและความไม่น่าดู จากข้อมูลในระบบ Traffy Fondue และการโทรแจ้งปัญหาของประชาชนในชุมชน ผ่านฝ่ายรักษาความสะอาด รวมไปถึงการรายงานปัญหาผ่านที่ประชุมคณะกรรมการชุมชนเขตบางคอแหลม ปีงบประมาณ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สำนักงานเขตบางคอแหลม ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาขยะตกค้างในชุมชน สูงถึง สี่สิบเจ็ด ครั้ง รวม เก้า ชุมชน และจากการสำรวจวิเคราะห์ข้อมูลพบว่า เขตบางคอแหลมมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นชุมชนแออัด และตรอกซอยแคบ การจัดเก็บขยะในพื้นที่ดังกล่าวไม่สามารถใช้รถเก็บขนมูลฝอยได้ ต้องใช้การชักลากขยะโดยพนักงานเก็บขนมูลฝอย และอาสาชักลากขยะ คิดเป็นร้อยละแปดสิบของพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งมีข้อจำกัดในเรื่องของบุคลากรที่ไม่เพียงพอ อันเกิดจากอัตราว่าง การลาป่วยของพนักงานเก็บขนมูลฝอยและอาสาสมัคร เมื่อเทียบกับปริมาณขยะที่ต้องชักลากในแต่ละครั้งต่อวัน จึงส่งผลให้เกิดขยะตกค้างในบางพื้นที่ชุมชน สำนักงานเขตบางคอแหลมจึงได้พัฒนานวัตกรรม บางคอแหลม Garbage Motorcycle โดยการดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์ของฝ่ายรักษาความสะอาด ให้สามารถใช้เป็นรถเก็บขนมูลฝอยขนาดเล็กในชุมชน เพื่อเป็นเครื่องมือในการทุ่นแรงการทำงานของพนักงานเก็บขนมูลฝอย และอาสาสมัครชักลากขยะ ให้สามารถจัดเก็บขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่มีขยะตกค้าง ก่อให้เกิดปัญหามลพิษจากขยะมูลฝอยในชุมชน กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายที่ใช้นวัตกรรมได้แก่พนักงานเก็บขนมูลฝอย กลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับผลกระทบจากการนำนวัตกรรมไปใช้ได้แก่ ประชาชนในชุมชนวัดจันใน โดยจะเริ่มนำนวัตกรรมไปใช้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การติดตามผลการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ แบบรายงานการใช้รถเก็บขนมูลฝอยขนาดเล็ก แบบสอบถามประเมินผลความพึงพอใจของประชาชน แบบรายงานติดตามจำนวนเรื่องร้องเรียนขยะตกค้างในชุมชนเป้าหมาย ในระบบ Traffy Fondue และการโทรร้องเรียนปัญหาขยะผ่านฝ่ายรักษาความสะอาดในแต่ละเดือน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ปัญหาขยะตกค้างในชุมชนลดลง สอง ชุมชนมีความสะอาดเรียบร้อย ไม่มีมลพิษจากขยะมูลฝอยที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ สำนักงานเขตบางคอแหลมขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการและพัฒนากรุงเทพมหานครให้เป็น มหานครแห่งเอเชีย ขอบคุณค่ะ